อันนี้ไอจีจะมีรีวิว อันนี้นะคะรีวิวอีกแล้ว โอ้ว่าเจ็บ อันนี้นะคะก็คือ ดอกไม้ทานตะวันอุ้ยเจ็บหมดเลยอ่ะมันเลยนะ อันนี้ก็คือขนมที่มันกินได้ที่มันกินไม่ได้ค่ะ
ไอติมหรือเปล่า
ไอติมที่มันกินได้งามเลยแหละ แด
อะไรนะน้องไอจี
สวัสดีค่ะวันนี้น้องไอจีนะคะ แล้วคนนี้ก็คือพ่อนะคะพ่ออยู่ตรงนี้นะคะ นี่ไงที่ใส่ชุดม่วงเมื่อกี้นี้นะคะ เอาไว้ก่อนน้ำตก อันนี้นะคะ
เฮ้ย
อันนี้นะคะก็คือ หม้อนะคะ อันนี้ก็คือก็คือไอติมโอ้ยโอ้ยเจ็บพอ อันนี้ก็คือผีที่มันตายไป น้ำหน้าเบ็ด เฮ้ยอาเจน อันนี้นะคะก็คือ ก็คือ A B C D นะคะนี่นะคะ นี่นะคะ แล้วนี้ก็เป่าได้นะคะ แล้วนี้ก็เป่าได้นะคะ
เขาบอกอย่างนี้ป่ะ
เป่ายัง
เอาเบาๆดิ ไหนอ่ะลองจับดีๆดิ จับงี้
โอเค จำไงอย่างนี้เหรอ
ตรงๆไง
โกงแล้วเหรอ
เออเบาๆไง มาว่าทำเสียงไกล
เออเหรอ มันโดนตีดูโดนตี
มาว่าให้ดูอย่างนี้
พ่อทำอย่างนี้ด้วย โอ้ย
พอแล้ว